สวัสดีครับมาดูผลของนิเคอิวันศุกร์นะครับนิเคอิจะเป็น 2 ตัวบนนะครับรูดขึ้นลง 24 ตัวนะครับ มันจะมี 2 รอบคือรอบเช้ากับรอบบ่ายนะครับ สองรอบเบิ้ลทบอะไรยังไงเดี๋ยวมาดูกันทางกลางคลิปนะครับ เลขวันศุกร์นะครับคือเลข 10 นะครับ คำว่ารูดขึ้นลง 24 ตัวคือเอา10บวก24 ได้ 34 นะครับ10ลบ24 ได้ 86 นะครับ จะเป็นเลขครบๆทั้งหมดนะครับ เหมือนเดิมนะครับ บางท่านอาจจะตัดทิ้งตัวหนึ่งสองตัวตัดได้นะครับ แต่อย่าตัดตัวที่ถูกออกนะครับ ก็ผลนะครับ ผลปิด 2 ตัวบน 95 นะครับ ก็ถูกรอบเช้าไปนะครับ ก็ถูกต่อมาหลายวันแล้วนะครับนี่เคอีก็รับเงินกันไปนะครับ แต่ก็เหมือนเดิมนะครับ ใน YouTube กับ Facebook ผมจะลงแบ่งปันกันเฉลี่ยนะครับ วันจันทร์กับอังคารนะครับ จะลงให้ครบหมดทั้ง 4 ชุดนะครับ ส่วนท่านที่จะตามทุกวันนะครับ จันทร์ถึงศุกร์นะครับ ถ้าจะตามทุกวันก็ในไลน์กลุ่มนะครับ ปีละ 600 บาทนะครับ แล้วก็เหมือนเดิมนะครับ มันมี 2 รอบนะครับ เช้าถูกคือหยุดนะครับ เช้าไม่ถูกทบมาที่รอบบ่ายนะครับ แล้วก็เริ่มเล่นนะครับ มีทุนอยู่จำนวนหนึ่งนะครับ เพราะยังไงก็ต้องมีวันที่มันหลุดครับ หลุดแล้วต้องเบิ้ลทบนะครับ ทบในวันต่อมาเพื่อเอาทุนคืนนะครับ แล้วก็เอากำไรนะครับ